สวัสดีครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมเวลาเราฟังอะไรเหมือนเหมือนกันเนี่ย บางคน โอ้โหจำแม่น เข้าใจทะลุปลุกโปร่งเลย
ใช่ค่ะ แต่บางคนแบบว่าฟังแล้วก็ผ่านไปเลยเหมือนลมพัด
นั่นสิครับ วันนี้เราเลยจะมาคุยหาคำตอบเรื่องนี้กัน จากเอ่อพระสูตรหนึ่งในพระไตรปิฎกไทยฉบับหลวง เล่มที่ ยี่สิบ นะครับ ชื่อ อวคุชชิตาสูตร
อ๋อพระสูตรนี้เอง
ครับผม พระสูตรนี้ท่านจำแนกคนไว้ สาม แบบตามความเข้าใจเลย แล้วก็มีภาพเปรียบเทียบให้เห็นชัดๆด้วย
ใช่เลยค่ะ เป็นการอุปมาอุปไมยที่แบบคมคายมาก ทำให้เราเห็นภาพความต่างของคนในการรับรู้เรียนรู้แล้วก็เอ่อการจดจำคำสอนได้ชัดเจนขึ้นเยอะเลยค่ะ
งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ ประเภทแรกที่พระสูตรพูดถึงคือบุคคลมีปัญญาคว่ำครับ
ปัญญาคว่
ลักษณะคือคนที่ไปฟังธรรมะเนี่ยแหละครับ แต่ฟังยังไง ทั้งตอนต้น ตอนกลางพอจบลุกไปแล้ว
ำว่างเปล่า
ใช่ครับ เหมือนไม่ได้ยินอะไรเลยจำอะไรไม่ได้เลย
พระสูตรท่านเปรียบเหมือนหม้อที่คว่ำหน้าลงอะค่ะ พอน้ำราดลงไปปุ๊บ
ไหลออกหมด
ใช่ค่ะ ไหลออกหมดไม่เหลือเลย ซึ่งท่านชี้ว่ามันไม่ใช่แค่เอ่อความจำไม่ดีนะ แต่เป็นเรื่องของการขาดปัญญา คือความสามารถในการพิจารณาการประมวลผลเรื่องนั้นๆไปเลย
อ๋อ คือไม่มีเครื่องมือข้างในที่จะรับไว้ได้
ประมาณนั้นเลยค่ะ พระสูตรใช้คำว่าเป็นคนเขลา คือถึงจะฟังบ่อยแค่ไหน ก็ซึมซับได้ไม่ได้ เพราะขาดปัญญาตรงนี้
โอ้เปรียบเทียบกับหม้อคว่ำนี่เห็นภาพเลยนะครับ มันเหมือนปิดประตูตั้งแต่แรกเลย
ค่ะ ค่อนข้างชัดเจนเลยสำหรับกลุ่มแรก
ครับผม แต่ก็มีกลุ่มที่เอ่อดูเหมือนจะดีขึ้นมาหน่อยตอนแรก ๆ ใช่ไหมครับ ประเภทที่สองบุคคลมีปัญญาเช่นกับตัก
ใช่ค่ะ กลุ่มนี้ต่างออกไป คือตอนนั่งฟังธรรมเนี่ยเข้าใจนะ
อ๋อตอนฟังรู้เรื่อง
รู้เรื่องเลยค่ะจำได้หมดเลยทั้งต้นกลางปลายฟังแล้วเข้าใจดีมาก
แต่
มีแต่
แต่พอมีจุดเปลี่ยนคือตอนลุกจากที่นั่งไปปุ๊บ
อ้าว
กลายเป็นว่าจำที่เข้าใจเมื่อกี้ไม่ได้ซะงั้น
เป็นไปได้ยังไงครับเนี่ย
พระสูตรท่านเปรียบเหมือนมีของกินเยอะแยะเลย วางอยู่บนตักเรานี่แหละครับ มีทั้งงาข้าวสารขนม
แต่พอเราเผลอหรือว่าไม่ทันระวัง ลุกพรวดขึ้นมา
ของก็หล่นหมดเลยสิครับ
ใช่ค่ะ ตกหล่นเรี่ยราดหายไปหมดเลย
อ๋อ เข้าใจละ แสดงว่าความเข้าใจตอนแรกมี แต่การเก็บรักษาหรือการจำระยะยาวนี่เอ่อไม่ค่อยดี
ถูกต้องค่ะคือมีความสามารถในการเข้าใจณขณะนั้น
ครับ
แต่การจะย้ายข้อมูลหรือที่ท่านเรียกว่าพยัญชนะ คือตัวเนื้อหาตัวถ้อยคำเป๊ะๆเนี่ย เข้าไปเก็บในความจำระยะยาว มันไม่มั่นคง
ครับ
พอสถานการณ์เปลี่ยนหรือเวลาผ่านไปนิดหน่อย ความเข้าใจนั้นก็แบบว่าเลือนไป หายไปได้ง่าย
เข้าใจได้แต่เก็บไว้ไม่ทน อืม ก็น่าสนใจนะครับ ทีนี้มาถึงประเภทสุดท้ายที่น่าจะเป็นเป้าหมายของหลาย ๆ คน
ค่ะ ประเภทที่สามบุคคลมีปัญญากว้างขวาง
ฟังชื่อก็ดูดีแล้วครับ
กว้างขวางนี่คือยังไงคะ
กลุ่มนี้คือสมบูรณ์แบบเลย ไปฟังธรรมแล้วเข้าใจ จำเนื้อหาได้ทั้งหมด
ทั้งตอนฟัง
ใช่ครับ ทั้งตอนฟังและสำคัญคือหลังจากลุกไปแล้วด้วย
อ๋อ จำได้ตลอด
ค่ะ ความเข้าใจเนื้อหายังอยู่ครบถ้วนไม่หายไปไหนเลย พอมาถึงแบบที่สามนี่ ภาพหม้อหงายเนี่ยมันใช่เลยนะครับ ชัดเจนมาก
ถูกต้องค่ะ พระสูตรเปรียบเหมือนหม้อที่ตั้งหงายไว้ พอน้ำเทลงไป
ก็รับได้เต็มที่ไม่รั่วไหล
ใช่ค่ะ กักเก็บไว้ได้สมบูรณ์แบบเลย สะท้อนความต่างเรื่องปัญญาจริงๆ
ครับผม
และมีอีกประเด็นที่สำคัญกว่าแค่จำแม่นนะคะ
อืม มีอะไรอีกครับ
พระสูตรบอกว่าคนกลุ่มนี้มีความดำริประเสริฐสุด
ความดำริประเสริฐสุด คือยังไงครับ
คือไม่ใช่แค่จำได้เฉยๆ แต่ใจมั่นคงไม่ลังเลสงสัยในธรรมนั้นๆ แล้วก็นำไปสู่การคิด การใคร่ครวญ แล้วก็การปฏิบัติตามได้อย่างถูกต้อง
โอ้โห ไม่ใช่แค่จำ แต่เอาไปใช้ต่อยอดได้ด้วย
ใช่ค่ะ มีศักยภาพที่จะเข้าใจจนถึงที่สุด คือดับทุกข์ได้เลย มันเป็นการเชื่อมโยงตั้งแต่การรับรู้ เข้าใจ จำ แล้วก็นำไปใช้จริง
ฟังดูแล้ว หัวใจสำคัญที่พระสูตรชี้ให้เห็น ไม่ใช่แค่เรื่องความจำดีไม่ดีเลยนะครับ แต่มันคือเรื่องปัญญาจริง ๆ ความสามารถในการใคร่ครวญประมวลผล และก็ยึดเอาสาระสำคัญไว้ได้
แน่นอนเลยค่ะ แล้วสิ่งที่พระสูตรนี้ชวนให้เราคิดต่อก็น่าจะเป็นการลองกลับมามองตัวเองดูนะคะว่า เวลาเรารับข้อมูลเรียนรู้อะไรต่างๆ เนี่ย เรามักจะเป็นเหมือนภาชนะแบบไหนมากกว่ากัน
อืม น่าสนใจครับ คือให้สำรวจตัวเอง
ค่ะ ไม่ใช่เพื่อตัดสินตัวเองนะคะ แต่อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นให้เราเอ่อหาวิธีพัฒนาตัวเอง พัฒนาศักยภาพการเรียนรู้ของเราให้ดีขึ้นไปอีกได้
แบบข้อคิดที่ดีมากเลยครับวันนี้ได้เห็นภาพเปรียบเทียบที่ชัดเจนมากๆสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามและฟังคลิปของเรานะครับ
ยินดีค่ะ
และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ